เอวสนนอสุดท้ายละของจริงเพื่อาเป็นกรถเวลาม่พื้นทักเรียงของจริงน,นะนี่ของจริงน,นะ้จนนะจงสอไอ้น,น,อน,นี่สุดท้ายจีิสุดท้ายนี่สุดท้ายโอเคพร้อมนูมาลีอกพร้อมเลยโอเคมีเลยโดเลมีมีมีเล 嘞嘞，嘞嘞嘞嘞，来咪嘞，嘞哆嘞咪咪咪嘞嘞嘞嘞嘞。OK，然后我们。